นาทีนี้ก็ไทยเขมรนะครับ อืมไทยเขมรแล้วก็กำลังจะเอ่อเขาเรียกว่ากลยุทธ์นะกลยุทธ์ของเขมรที่เขมรเอามาใช้กับ กรณีของเรื่องพรมแดนไทย นะ เริ่มแล้วเริ่มเริ่มเข้มข้นแล้วนะครับเออไอไอสถานการณ์การ การปะทะกันนะมันแค่จุดเริ่มต้นนะครับยกที่หนึ่งอ่ายกที่หนึ่งจะเรียกว่ายกที่หนึ่งได้ไหม อ่าถ้าถ้าเราจะทบทวนเรื่องราวเนาะ เอ่อตั้งแต่เกาะกูด เขมรเนี่ยปูดเรื่องเกาะกูด นะครับหลังจากที่ฝ่ายค้านเนี่ยสมรังสี สมรังมันไม่ใช่ดิ ก่อนหน้าสมรังสีทักษิณอ่าทักษิณแล้วกัน ตั้งแต่ทักษิณเนี่ย เอ่อไปไปพูดที่เวทีเวทีสัมมนาเวทีเสวนานะครับทักษิณเขาไปพูดเรื่องของเกาะกูด เรื่องที่จะแบ่งปัน แบ่งปันทรัพยากรใต้ทะเล อ่าวไทยนะครับพรมแดนไทยเขมรเรื่องห้าสิบ ห้าสิบใช่ไหม เริ่มต้นเอาเอาเริ่มต้นจากตรงนี้ เอาเริ่มต้นจากตรงนี้ปุ๊บไอ้เรื่องเจาะน้ำมันเจาะก๊าซนี่แหละ พอเสร็จแล้วสมรังสี สมรังสีก็ออกมาตีตีฟูเลยออกมาโวยเลยว่าไอ้เกาะกูดน่ะเป็นของเขมร อ่าแล้วเหตุอันใดจะต้องให้ไทยอนุญาตขุดเจาะอ่าแล้วก็กดดันให้รัฐบาลฮุนมาเน็ตเนี่ย ดำเนินการฟ้อง ฟ้องเรื่องเกาะกูดเนี่ยต่อศาลโลกนะอันนั้นนะครับแล้วแล้วก็ต่อมา ฝ่ายฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเนี่ยเขาแก้เกม เขาก็แก้เกมก็เเขาไม่ไปทะเลาะเรื่องเกาะกูดนะ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาไม่ไปทะเลาะเรื่องเกาะกูด แต่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก็พูดพูดทิ้งทิ้งติ่งไว้ทิ้งประเด็นไว้ว่า เขาเขาทิ้งไว้ว่าประมาณว่าการเจรจาเรื่องเกาะกูดยังไม่เสร็จสิ้น นะครับแล้วก็พูดต่อไปอีกนิดหนึ่งว่า ทางฮุนมาเน็ตเนี่ยและฮุนเซนจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวอันนี้คือคือติ่งประเด็นมัน แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็แก้เกมนะครับแก้เกมทางการเมือง มันเป็นเรื่องการเมืองนะ การเมืองในกัมพูชานี่แหละ ช่วงช่วงหลังจากที่เกาะกูดดังขึ้นมาเนี่ยข่าวเรื่องเกาะกูดเนี่ยทางฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ก็เสียเปรียบในแง่ของเชิงการเมืองในกัมพูชาฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตก็เลยมาเปิดแผน เอ่อเปิดแผน ข้อพิพาท ข้อพิพาทพรมแดนบนบกนะครับตั้งแต่บ้านหาดเล็กนะครับบ้านหาดเล็กไปจนถึงนู่นเลยนะครับช่องบก หกร้อยกว่ากิโลเมตร มันก็เอาตรงไหนรู้ป่ะมันก็ไปเจาะเอาตรง ปราสาทตาเมือนธมอ่า นะนี่อันนี้พี่หลวงทบทวนนะ มันก็ไปเจาะความขัดแย้งที่ปราสาทตาเมือนเห็นไหมหลังจากที่ไปเจาะ ไปสร้างไปสร้างความขัดแย้งที่ปราสาทตาเมือนได้สำเร็จโอ้โหสังคมสังคมของเขมรเนี่ยนะครับหันมาสนใจตาเมือนธมยกใหญ่เลยก่อนหน้านั้นร้อยร้อยวันพันปีเนี่ยมันไม่เคยมาสนใจเลยนะไม่มีมาเที่ยวเลยนะครับแต่หลังจากที่การปั่นกระแสปราสาทตาเมือนธมเนี่ยในสังคมเขมรนะ ปั่นกันได้แบบปั่นติดแล้วอ่ะปั่นเกิดแล้วขึ้นแล้วอ่ะ เ, เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอ่ะมันก็มีมวลชนเนาะมวลชนทุกภาคส่วนของเขมรเนี่ยเข้ามานะครับสื่อมวลชนสื่อออนไลน์สารพัดเลยนักเรียนนักศึกษาพระเถรเณรชีนักการเมืองนักการทหารก็เข้ามาที่ตาเมือนธมมาแสดงความเป็นสัญลักษณ์ของเขมรในขณะที่ตาเมือนธม จุดติดแล้วอ่าเห็นไหมจุดกระแสติดแล้วว่าว่าเขมรจะต้องเอาวัดตาเมือนเนี่ยกลับไปเป็นของเขมรให้ได้ อ่า อันนี้อันนี้ปุ๊บมามาพอมันจุดติดปั๊บมันก็ขยายแนวต่อครับ อ่ามันก็ขยายแนวมันมันมันได้จุดนี้แล้วใช่ไหมตาเมือนอยู่ข้างล่าง อ่าเสร็จแล้วมันก็นู่นเลยขึ้นไปนู่นเลยสามเหลี่ยมมรกต เห็นไหมครับแล้วก็ไปปั่นกระแสสามเหลี่ยมมรกตอืมนะเอ่อทีเนี้ยมันก็เล่นเกมกับเราไอ้เราอ่ะเป็นไทยเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งรับเอ่อตั้งรับกลยุทธ์ของเขมร แบบตั้งรับแบบไม่ทำอะไรนึกออกไหมเอ่อตั้งรับแบบไม่มี action ตั้งรับแบบไม่เด็ดขาดเอ่อทีนี้เขมรมันก็เจาะเข้าไปที่ช่องบกครับ ด้วยการไปไปยึดดินแดน ดินแดนซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับเอ่อผมไม่อยากจะพูดเลยครับว่าทับซ้อนนะแต่ข้อเท็จข้อจริงมันเป็นแบบนั้น คือฝั่งเขมรชี้เขตมาทางนี้ฝั่งเราก็ชี้เขตมาทางนี้พื้นที่ตรงกลางก็เป็นพื้นที่ที่ยังมีปัญหาอยู่และยังไม่มีการปักปันและยังไม่มีหลักหมุดหลักเขตอะไรเลยเอ่อเป็นเป็นพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเป็นพื้นที่แนบท้ายสัญญานะครับสัญญาสยามฝรั่งเศสเอ่อเขาระบุว่า ในโซนนั้นน่ะมันเป็นเทือกทิวเขาพนมดงรัก มันยากต่อการสำรวจดังนั้นก็ให้ยึดเอาหลักสากลก็คือสันปันน้ำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเนี่ยให้ไทยกับ ไทยกับฝรั่งเศสจะยึดสันปันน้ำ แล้วต่อมานะครับ หลังจากที่ฝรั่งเศสให้เอกราชกับเขมรแล้วมันกลับมีแผนที่แนบท้ายซึ่งเป็นแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เอามาประกอบกับสัญญานี้ สัญญานี้หนึ่งต่อสองแสนมีเฉพาะฝ่ายเขมรนะครับฝ่ายไทยที่ถือสัญญาอีกฉบับหนึ่งคู่เขาเรียกว่าเอกสารคู่คู่สัญญาฝ่ายไทยไม่มีหนึ่งต่อสองแสน อ่าแล้วหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเขมรเอามาใช้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้า ในการต่อสู้เรื่องปราสาทพระวิหาร อ่าแล้วก็ตกใจละทีเนี้ยเอ้าหนึ่งต่อสองแสนมายังไงเอ่อเพราะหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยแม่งขีดสันปันน้ำบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้นะครับเอ่อขีดสันปันน้ำอ่ะแวกเข้ามาปราสาทพระวิหารแวกเข้ามาเนี่ยเออเป็นของเขมรไปอ่าไอ้ตรงเนี้ยก็เลยเป็นเหตุให้เราแพ้นะครับนะในเรื่องปราสาทพระวิหารทีนี้เขมรก็เห็นความได้เปรียบว่า เขมรก็เห็นความได้เปรียบว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเขมรเนี่ย ต่อสู้กับประเทศไทยเพียงลำพัง เขมรจะสู้ไทยไม่ได้ด้วยเหตุผลทั้งปวงกำลังทหารระบบเศรษฐกิจเงินทุนประชาชนกองทัพเขมรสู้ไทยไม่ได้เลย เขมรก็เลยบอกว่า <coughs> ในเมื่อสู้ไทยไม่ได้เนี่ยเขมรจะต้องหาคนที่สามครับ ถ้าถ้าเจรจากันแบบไทยมาเลเซียเนี่ยเขาเรียกว่าทวิภาคีไทยกับมาเลเซียตกลงกันจบอ่าไทยกับลาวเนี่ยหลายๆพื้นที่นะลาวกับไทยก็คุยกันก็ปักหมุดเลยจบนะแต่เขมรไม่ยอมจบครับ เขมรบอกว่าเอ้ย คือคือเขมรมันก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ของเขมรแต่เขมรอยากได้เขมรจะทำยังไงอ่าแบบปราสาทพระวิหารนะครับ เออไม่ใช่ของเขมรหรอกอ่าในถ้าเกิดเอาตามกติกาสากลเนี่ย ยังไงยังไงก็ไม่ใช่ของเขมรครับ นะในเมื่อบอกสันปันน้ำเนี่ยปราสาทพระวิหารเนี่ยตั้งอยู่บนหน้าผาครับหน้าผาฝั่งนี้ลงมาไทยฝั่งนี้ลงมาเขมรนะครับ ไอ้สันปันน้ำมันก็ต้องเป็นของเราอะครับแต่เทคนิคครับเออเขมรมันชนะในในเชิงแทคติกนะที่มาที่ไปในการต่อสู้กันระหว่างไทยไทยกับเขมรนะทีนี้แหละครับ เขมรเขามาเปิดแนวรุกใหม่อ่าตาเมืองทมเนี่ยมาร้องเพลงชาติ นะตาเมืองทมเนี่ยไอ้เนี้ยวงเนี่ยเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยขึ้นมาร้องเพลงชาติแล้วหลังจากนั้น อ่าก็มีความพยายามยั่วยุยุแย่ เอ่อเกิดกระแสขึ้นมาตาเมืองทมร้องเพลงชาติช่องบกอ่าช่องบกขุดคูเลตครับเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาใช้วิธีการนะครับเขาใช้ปฏิบัติการนะครับเออนึกออกไหมเออถ้าพวกเราติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องอ่ะพี่หลวงดูข่าวติดตามสถานการณ์นี้มาอย่างแบบตาไม่กระพริบนะเสร็จแล้ว เอ่อเสร็จแล้วเขาไปที่ช่องบกช่องบกอย่างเดียวมันจะไม่จบครับ พวกเราเห็นแผนที่แล้วพวกเราจะเข้าใจแผนที่ที่เขมรเนี่ยเขมรเขาบอกว่าเป็นเขตที่เขาจะต้องได้ แผนที่เอาเอาแผนที่มาดูนะ เขมรจะต้องได้ว่าอย่างนั้นเถอะเขมรก็มันก็หาทางแหละครับทีเนี้ยเออจะทำยังไงก็ได้ให้ ให้ บรรลุวัตถุประสงค์อ่าเขมรต้องการบรรลุวัตถุประสงค์นะครับนะ จะทำยังไงดีเนาะเขมรเนาะทีนี้เนาะเออเขมรมันก็มาเอาแบบนี้อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับดูดูที่สีแดงนะครับอ่าดูที่สีแดงเนี่ยเป็นของเขมรอ้างนะครับสีแดงนี่เขมรอ้างสิทธิ์สีดำเนี่ยไทยอ้างสิทธิ์นะ เออนี่นี่ไอจุดช่องบกนะครับสามเหลี่ยมมรกตเนาะ เขมรเปิดแนวรบเปิดแนวแนวขัดแย้งที่ปราสาทตาเมืองทมได้สำเร็จแล้ว เปิดเปิดที่ตาเมืองทมสำเร็จเขมรก็เลยมาเอาตรงนี้ครับเอ่อตีหัวตีท้ายครับนึกออกไหมเอ่อตีหัวตีท้ายเอ่อไว้เลยเนี่ย มันก็เลยเอาตรงนี้อ่าเอาตาเมืองทมข้างล่างเสร็จแล้วมันก็ขยับมาจากเนินสี่ร้อยเก้าสิบหกหรือเนินสี่เก้าหกก็มาเนินสี่เอ่อเจ็ดสี่ สี่ห้า เอ่อเจ็ดสี่ห้าจะสูงขึ้นมานะครับเจ็ดสี่ห้าจะสูงขึ้นมาเอ่ออันนี้สี่เก้าหกอันนี้เจ็ดสี่ห้าพอเจ็ดสี่ห้าปุ๊บก็มาที่ห้าร้อยครับห้า ห้าร้อยที่อ่านมาครับอ่าเขมรมันเล่นกันเป็นเป็นแนวครับมันเปิดแนวขัดแย้งตลอดนะครับเอ่อถ้ามันได้หนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี้ไอ้ที่เหลือน่ะหมูครับมันจะมาประจบกับตาเมือนทมข้างล่างครับเอ่อก็เท่ากับว่าสมมติสมมติสมมติว่าเราเพียงพล้ำแพ้เอ่อไอ้ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นของเขมรไปตามยุทธตามกลยุทธ์ของเขมรนะครับก็จะกลายเป็นของเขมรไปเลยนะครับนะเออเนี่ยชายแดนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรเนี่ย เอ่อตามสีแดงก็จะเป็นของเขมรอ่า น่าเอ่อน่าสนใจนะน่าสนใจนะคือมันดักหัวดักท้ายไว้แล้วเออตรงนี้อ่าตรงนี้หัวนะไอ้ตาเมือนทมท้ายนะเอาช่องโบกเป็นหัวแล้วก็ไล่มาที่เจ็ดสี่ห้าเข้ามาหมุดนี้หมุดข้างบนแล้วก็มาที่ห้าร้อยครับห้าร้อยน่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ยเออเนี่ย สามจุดเนี้ยเห็นไหม มันเล่นกันเป็นแผนเป็นเกมเป็นเป็นระบบครับอ่าพวกเขมรเขมรไม่โง่นะเขมรแม่งเจ้าเล่ห์นะครับ <laughs> อ้าวทีนี้เหตุปัจจัยที่ประเทศไทยเราเอ่อประเทศไทยเราจะไหวไหมครับ เอ่อโอกาสที่ไทยจะยึดเขาวิหารคืนมาแล้วเอ่อถ้ามีสงครามเออเอาจริงครับถ้ามีสงครามนะแล้วมันจะมีไหมล่ะครับ <laughs> เออเอาเรามาวิเคราะห์กันต่อครับแล้วมันจะมีไหมสงครามเออนะครับ เออสงครามจะเกิดขึ้นไหม โอ้โอกาสที่จะเกิดสงครามเนี่ยเออเขมรมันดักไว้แล้วนะครับเขมรมันดักหน้าเราไว้แล้วนะครับทำไมพี่หลวงว่าอย่างนั้นโอ้ เอฟ ซี ใจหายแวบเลย เขมรมันดักหน้าไทยไว้แล้วนะครับ จากเหตุการณ์ <coughs> จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เกาะกูดจนมาถึงช่องบกเนี่ย วัตถุประสงค์ใหญ่ของเขมรคือ คือต้องการจะลากข้อขัดแย้งนี้เข้าไปสู่เวทีของศาลโลกครับ ต้องการยกระดับจากความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย เอาไปสู่เวทีของศาลโลก เพราะอะไรครับ เอฟ ซี ครับตามทันไหม เอฟ ซี ตามทันไหมครับ เพราะอะไรต้องไปศาลโลกเขมรถึงอยากจะไปศาลโลก เนื้อออกไหม ลองคิดสิครับ ข้อขัดแย้งเกาะกูดไปถึงช่องบกชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ตั้งแต่เกาะกูดถึงช่องบกเนี่ยทำไมเขมรถึงปรารถนาที่จะเอาเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศของเรา สองประเทศเนี้ยเอาเข้าไปอยู่ในระบบของศาลโลกครับ เเพราะเขมรเขมรมันรู้อยู่แก่ใจว่าถ้าเกิดต่อสู้กับประเทศไทยเนี่ยตัวต่อตัวเนี่ยเขมรมันแพ้มันมันไม่ชนะเราหรอกอ่ามันไม่ชนะเราหรอกครับ เออพอไม่ชนะปุ๊บมันก็ต้องลากลากข้อขัดแย้งนี้เอาไปใส่ศาลไว้ เอาไปฟ้องศาลโลกไว้เสร็จแล้วทีเนี้ย พอเรื่องมันไปอยู่ในศาลโลกปุ๊บเนี่ยสังคมโลกทั้งหมด สังคมโลกทั้งหมดจะจับตาดูครับความขัดแย้งไทยกัมพูชา อ่าทีนี้แหละครับโอกาสที่จะเกิดสงครามอ่ะน้อยมากครับทีเนี้ย ถ้าเราก่อสงครามหรือเขมรก่อสงครามเนี่ย ผมคิดว่าผมคิดว่าใครทำสงครามเสียเปรียบครับ เอออันนี้พูดตามพูดตามหลักนะถ้าเราเปิดสงครามปั้งเข้าไปเนี่ยเรียบร้อยครับเราก็จะกลายเป็นประเทศเกเรครับเออเป็นประเทศเกเรครับถ้าเรื่องมันไปถึงศาลโลกนะครับเออถ้าเรื่องไปถึงศาลโลกแล้วแล้วเราไปก่อสงครามเนี่ยนานาอารยประเทศเขาก็จะมองประเทศไทยว่าเกเร นี่แหละครับคือ คือกลเกมของของฝ่ายเขมรครับ เอ่อที่พี่หลวงพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่พูดเล่นๆนะครับนะไม่ใช่พูดแบบมั่วๆนะไม่ใช่วิเคราะห์มั่วๆนะเอ่อ มันเคยประสบความสำเร็จแล้วครับ เอ่อในเรื่องของปราสาทพระวิหารโลกนะไอ้ไอ้ไอ้ปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยซึ่งเขมรประสบความสำเร็จ อ่าแล้วแล้วเขมรก็ย่ามใจจะเอาโมเดลนั้นแหละมาใช้ครับ ดังนั้นถ้าประเทศไทยนะ เอ่อถ้าประเทศไทยเนี่ยเอ่อคิดว่านะครับคิดว่าเรื่องนี้มันจะแก้ไขแบบตัวต่อตัวไม่ได้ เอ่อชวนเขมรคุยแล้วแก้ไขไม่ได้เนี่ย มีทางเดียวครับที่ไทยจะต้องเอ่อที่จะต้องแบบ พูดกันตามตรงนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วอะนะครับ ไทยจะต้องเปิดเกมครับลุก ประเทศไทยต้องเปิดเกมลุกครับ อะไรที่มันเป็นของไทยก็จะต้องเป็นของไทยอย่างเดียว นึกออกไหมเออเอากลับไปดูแผนที่ใหม่นะกลับไปดูแผนที่อีกครั้งนะอะไรที่เป็นของไทย อ่าเราก็ต้องแสดงความเป็นของเจ้าเข้าเจ้าของอย่างอย่างโจ่งแจ้งแล้วครับอะไรที่เป็นของไทยเราก็จะต้องให้มันเป็นของไทยครับเดิมทีเราเราเราถอยออกมาอยู่หลังแนวประมาณนี้เนี่ยกองกำลังเราอยู่แนวเส้นแดงๆนี้แนวเส้นแดงๆนี้นะครับ ยกเว้นที่ปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนเรายังอยู่ในในพื้นที่ปราสาทตาเมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราดันไปให้เขมรมันขึ้นขึ้นลงลงได้อ่าเอ้าเราจะเริ่มใหม่นะครับถ้าอะไรมันเป็นของไทยหนึ่ง ประกาศปิดอ่าไม่อนุญาตนะครับปราสาทตาเมือนน่ะนึกออกไหมล้อมรั้วแม่งเลยครับทางขึ้นทางลงปิดครับไม่อนุญาตให้เขมรขึ้นมาอีกแล้วเข้าใจไหมพี่น้องเข้าใจไหมเริ่มจากปราสาทตาเมือนเลยครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับปราสาทตาเมือนปิดไปเลยครับห้ามเขมรขึ้นมาแล้วไม่ให้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วก่อปัญหาสร้างความขัดแย้งนะครับปราสาทตาเมือนปิดแล้วก็พรมแดนตลอดแนวนี้นะครับ พรมแดน ชายชายแดนไทยอีสานเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อีสานใต้เขมรเนี่ยนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยปิดพรมแดนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ด่านถาวรด่านชั่วคราวปิดให้หมดอพอปิดด่านเสร็จหมดปุ๊บเราจะต้องผลักดันทั้งหมดครับเอากองกำลังทหารเรามายึดพื้นที่ตรงนี้ครับไอ้เส้นสีดำทั้งหมด ไอ้เส้นสีดำทั้งหมดครับต้องยึดครับแม้ว่าจะต้องทำสงครามสู้รบกับเขมรก็ต้องทำครับ เออจะต้องปะทะกับเขมรเออก็ต้องทำครับเพื่อผลักดันกองกำลังเขมรให้พ้นแนวสีดำนี้ครับ เออแล้วเราก็ปักหลักยึดไปเลยครับเออถ้าเขมรไม่ยอมแย่มาอีกก็ยิงแม่งอีกครับ สงครามต้องเกิดครับถ้าไม่เกิดสงครามปุ๊บเราจะไม่สามารถยึดดินแดนนี้ได้ เออเราต้องยึดดินแดนนี้กลับมาก่อนเออประกาศเขตแดนของเราให้ชัดเจนเออนะครับแล้วใช้มาตรการอื่นควบคู่กันไปครับ มาตรการการกดดันทางเอ่อทางการเมืองเห็นไหม